The Athletic นะครับเขาได้ไปสัมภาษณ์แฟนบาสทีมต่างๆนะ ปีนี้มันจะมีทีมประเภทหนึ่งทีมที่มีทรงดีๆลุ้นแชมป์แต่ตอนนี้กำลังเละเทะเหลวเป๋ว ทีมเหล่านั้นเนี่ย Philadelphia 76ers Phoenix Suns พวกนี้ตอนแรกเนี่ยดูดีทั้งนั้น แต่ตอนนี้กลายเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ The Athletic เนี่ยเขาได้ตั้งคำถามไว้เซตหนึ่งไปถามแฟนบาสเดนตายว่ารู้สึกยังไงกับทีม น่าสนใจมากไปรับฟังพร้อมกันนะจ๊ะ ใต้แป้น Story เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือ Dallas Mavericks นะครับ ชนะ 33 แพ้ 34 เขาถามว่าฤดูกาลนี้มันแย่แค่ไหน แฟนบาสได้ตอบว่า โอ้โห ปีที่แล้วเนี่ยเราทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศเนอะในปีนี้เนี่ยเราดึงนาจีมาเชลดึงเคลทอมสันมา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการต่อยอด แต่สุดท้ายเนี่ยทีมไปเทรดลูก้าดอนชิชและไคลี่เออร์วิงก็เจ็บยาว ปีนี้มันแย่สุดๆเลย เขาให้คะแนนความแย่เนี่ย10 เต็ม 10 นะครับ แล้วเขาถามว่ามันหงุดหงิดไหมสำหรับปีนี้ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หงุดหงิดมากนัก เราก็เจียมเนื้อเจียมตัวไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์อะไรมาก แต่ว่ามันแค่คิดว่าแบบความหวังที่มีกับความหวังจะแบบได้ลุ้นสักนิดนึง ตอนนี้มันถูกปิดประตูลง ความหงุดหงิดเนี่ยประมาณ1 เต็ม 10 นะ ส่วนเรื่องการเทรดล่าสุดเนี่ยเทรดลูก้าดอนชีตออกไปเนี่ยแฟนบาสได้บอกว่าโอ้โหนี่คือความหงุดหงิดขั้นสุดเลย เอาสตาร์ที่อายุ 25 ความหวังของทีม เป็นอนาคตของแฟนๆดัลลัสและก็เป็นแฟนๆแบบ แฟนๆรักอ่ะเป็นคนที่แฟนๆรัก เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจนิโคแฮริสันเลยว่าเทรดดีลนี้ไปได้อย่างไร และเขาถามว่าคุณยังคิดถึงลูก้าดอนชิชอยู่ไหม เขาได้ตอบว่าโอ้โหจะให้เลิกคิดถึงได้ยังไง คนมันรักกัน คนมันผูกพันกัน แล้วมันก็ดูมี ถ้ามีลูก้าดอนชิชอยู่เนี่ย มันก็มีแววลุ้นแชมป์ได้ มันก็เลยคิดถึงลูก้าดอนชิชแบบสุดๆเลย แล้วเขาถามว่ามีเด็กดาวรุ่งคนไหนที่ทำให้หายหงุดหงิดไหม เขาบอกว่าโอเคแหละ มันก็ยังพอมีเดลิกลาฟลีที่พอจะฝากอนาคตไว้ได้ แล้วก็เหล่าเด็กๆในอนาคตเนี่ย มันก็พอใช้ได้ แต่ว่ามันก็ยังมีอาการบาดเจ็บอะก็ยังฝากผีฝากไข้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ แล้วเขาคิดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ไหมปี 2 ปี 3 ปี เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจเลย เขาบอกเขาดูตอนนี้ทีมมันไม่ได้เลยจริงๆ มันไม่ได้มีโอกาสลุ้นแชมป์แบบนั้นเลย เขามองว่า เดวิดเนี่ยก็อายุเยอะแล้ว 30 กว่าแล้วจะมาทำทีมลุ้นแชมป์ก็เป็นไปไม่ได้ แล้วเขาถามว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นที่โค้ชไหม เขาบอกว่าไม่โค้ชเจสันคิดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แล้วผู้บริหารล่ะ เขาบอกว่าแน่นอน เหล่าผู้บริหารเนี่ยเป็นตัวแสบเลยที่เทรดลูก้าดอนชิชออกไป เขาบอกว่าแล้วผู้บริหารเนี่ยมันแย่แค่ไหน เขาบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นแฟนทีมดัลลัสมาตลอด เชียร์ทีมเดียวมาตลอด แต่ล่าสุดเนี่ยคนในบ้านเขาเนี่ยเริ่มไปซื้อของเลเกอร์เข้าบ้านแล้วเพราะลูก้าดอนชิชเนี่ยย้ายไปสู่เลเกอร์ แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะเลิกดูไปเลย เลิกสนใจดัลลัสมาวลิกไปเลย ทั้งที่บ้านเขาเนี่ยซื้อตั๋วปีมาตลอด รวมถึงเขาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวของเขาเนี่ยเริ่มลดระดับความสนใจดัลลัสมาวลิกลง และก็ถ้าทีมจะแก้ไขปัญหาเนี่ยต้องเฉดหัวส่งนิโคแฮร์ริสันออกจากสโมสรไป เพราะนี่คือคนที่ทำให้ทีมเนี่ยมันระเบิดนะครับ เอาแหละนี่คือความหงุดหงิดของแฟนดัลลัสที่มีต่อทีมนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Phoenix Suns นะครับ Phoenix Suns เนี่ยชนะ 30 แพ้ 36 เขาถามว่าฤดูกาลนี้มันแย่แค่ไหนนะครับ แฟนบาสบอกโอ้โหมันก็แย่พอตัวเลยนะ จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ลุ้นถึงแชมป์หรอกแต่คิดว่าปีก่อนเนี่ยเราก็ผ่านเพย์ออฟเนอะทีมมันก็น่าจะดีกว่านี้น่าจะได้ลุ้นกว่านี้ แต่ดูสภาพทีมแล้วเนี่ยอาจจะเข้าที่ 8 ที่ 10 แล้วก็ไปโดน OKC ถล่มฤดูกาลนี้มันก็มาได้แค่นี้แหละ เขาถามว่ามันหงุดหงิดขนาดไหนกับการเชียร์ Phoenix Suns เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันดูดีมาตลอดดึงเควินดูแลนด์ดึงบูเกอร์ดึงแบรดลีย์บิลแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปถึงรอบชิงในปี 21 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ถอยหลังลงคลองลดระดับลง แต่ก็ยอมรับได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงของทีม เขาถามว่าแล้วเรื่องการเทรดล่ะ แฟนบาสได้ตอบว่าในการเทรดเนี่ยเขาคิดว่ายูซูฟเนอร์คิดเนี่ยไม่ได้เหมาะกับทีมมาสักพักแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าทีมเนี่ยจะใช้เวลานานขนาดนี้ในการปล่อยเขาออกไป รวมถึงถ้าย้อนไปเนี่ยแบรดลีย์บิลเนี่ยก็อาจจะเป็นดีลเทรดที่หงุดหงิดนะ เพราะคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ดีพอ แล้วถามว่าดีลเทรดเนี่ยเสียดายอะไรไหม เขาบอกว่าเขาเสียดายจิมมี่บัตเลอร์มากกว่า เพราะไปเซ็นสัญญาแบบแบรดลีย์บิลเทรดไม่ได้ แล้วจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมันแบะท่าอยากมา Phoenix Suns แล้วสุดท้ายเนี่ยมันเคลียร์บิลไม่ได้ เคลียร์นู่นนี่นั่นไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถได้จิมมี่บัตเลอร์มา เขาบอกว่านี่คือเรื่องที่น่าเสียดายที่สุด แล้วก็เขาถามว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีลุ้นแชมป์ไหม เขาได้บอกว่าตอนนี้ก็หวังว่าอย่างเดียวว่าจะเชื่อโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์จะสร้างทีมใหม่ประกอบร่างสร้างทีมใหม่ ก็ลุ้นไปกับโค้ชแต่ดูสภาพทีมแล้วเนี่ยมันก็น่าจะแบบลุ้นแชมป์ยากนะในอีกปี 2 ปี แล้วเขาถามว่าโค้ชเนี่ยเป็นคนที่ต้องเปลี่ยนไหม เขามองว่าโค้ชเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาหลักสำหรับทีมนะ เขามองว่าเหล่าผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยมันไม่ดีพอ แล้วเขาถามว่าแล้วผู้บริหารน่ะหงุดหงิดมากแค่ไหน เขาบอกว่าเจ้าของทีมเนี่ยน่าหงุดหงิดมาก เขาทำทีมอย่างกับแบบเล่นวิดีโอเกม แล้วเขาถามว่าปีนี้มันแย่ขนาดไหน เขาบอกตอนนี้ตั้งแต่ปีหลังๆมาเนี่ยจากทีมที่ค่อยๆขึ้นกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์กลายเป็นทีมอยู่ในเพย์ออฟตลอดแต่พอประกอบร่างสร้างทีมใหม่มีเจ้าของทีมที่ไม่ค่อยเข้าใจบาสเกตบอลได้เควินดูแลนต์มาแต่ก็ไม่สามารถสร้างทีมให้ไปได้ไกลเขามองว่าตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยกำลังลดระดับลงเป็นทีมระดับล่างซึ่งสวนทางกับสเปอร์ที่กำลังจะก้าวขึ้นแฟนบาสได้มองว่านี่จะกลายเป็นยุคมืดของ Phoenix Suns อีกหนึ่งยุคนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Philadelphia 76ers ชนะ 22 แพ้ 43 นะครับเขามองว่าฤดูกาลนี้มันแย่ขนาดไหนแฟนบาสได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยโฟกัสที่จะชิงแชมป์สายเนอะอาจจะชิงแชมป์สายอาจจะเข้าชิงเลยเพราะปีนี้มีบิ๊กทีมีพอจอร์จเอมบีดแม็กซี่แต่พอเล่นกันจริงๆเนี่ยมันโคตรไม่เข้ากันฤดูกาลนี้มันโคตรแย่นะครับและเขาถามว่ามันน่าหงุดหงิดขนาดไหนแฟนบาสได้บอกว่าในปีดีๆเนี่ยปี 2021 เนอะปีนั้นเนี่ยเราทะลุเข้ารอบลึกแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยทีมของเราเนี่ยมันก็สารวันเตี้ยลงแล้วก็มีแต่ความผิดหวังแล้วเขาถามว่าเทรดปีนี้รู้สึกยังไงเขามองว่าการมาของพอจอร์จเนี่ยมันไม่เป็นไปตามความคาดหวังเลยจังหวะของเกมการเล่นเข้ากับทีมและฟอร์มของพอจอร์จเนี่ยมันเป็นเดอะขึ้นขึ้นลงลงคาดหวังอะไรไม่ได้มันน่าผิดหวังสุดๆนะครับแล้วเขาถามว่ามีประเด็นไหนที่คิดถึงไหมเขาบอกว่าอาจจะคิดถึง เอ็มบีดร่าง MVP นะร่างฟิตปังเตะกระมังดังเขามองว่าตอนนี้เขาดู เอ็มบีดเนี่ยไม่เคยเหมือนเดิมเลยแล้วก็เจ็บออดๆแอดแอดเราต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของเขาตลอดเวลานะครับแล้วเขาถามว่าในฤดูกาลนี้ คุณคิดว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณยังจะลุ้นได้ไหมเขามองว่า 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็ยังลุ้นได้นะมันอยู่ที่สุขภาพของ เอ็มบีดอย่างเดียวเลยถ้า เอ็มบีดฟิตดีทีมเราก็ไว้ใจได้แต่ถ้าเขายังเจ็บแบบนี้มันก็ไปกันต่อยากและโค้ชเนี่ยเป็นปัญหาหรือเปล่าแฟนบาสได้บอกว่าโค้ชเนี่ยยังวัดไม่ได้เพราะผู้เล่นเนี่ยผลัดกันเจ็บตลอดเวลายังไม่สามารถรู้ว่านิกเนิร์สเนี่ยมันเขายังไม่ได้ทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันวัดเขาได้ยากมากและเหล่าผู้บริหารนะรู้สึกยังไงเขาบอกว่าโอเคแหละผู้บริหารเนี่ยก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะแต่ว่ามันก็ได้แค่ประมาณนี้และทีมเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บรบกวนมันก็เลยวัดยากและสรุปรวมเนี่ยปีนี้มันแย่ขนาดไหนเขาบอกว่าข้อดีเนี่ยในปีนี้ทีมเนี่ยกีฬาอื่นเนี่ยมันยังดีแต่ถ้ามองตัวทีมเองเนี่ยการรวม3ประสานและพอจอร์จน่าผิดหวังสุดๆฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรวมถึงเอ็มบีดเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บตลอดเวลาต้องลุ้นการผ่าตัดและบางทีเนี่ยแฟนบาสเนี่ยอาจจะลุ้นถึง retire เลยก็ว่าได้สรุปสุดท้ายนะครับแฟนบาสบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าปีนี้จะมีลุ้นนะแต่พอเล่นกันไปเนี่ยมันถูลู่ถูกังมันดูไม่ได้เลยสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นปีที่น่าผิดหวังอีกหนึ่งปีนะครับ ทีมต่อมานะครับ New Orleans Pelicans นะเขาถามว่าฤดูกาลนี้มันแย่ขนาดไหนเขามองว่าตอนแรกเนี่ยหน้ากระดาษเนี่ยพวกเขามีลุ้นนะแต่เล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยบาดเจ็บระนาวเลยเหล่าสตาร์และก็ไม่สามารถเข้าฟอร์มที่ดีได้ก็เป็นปีที่น่าผิดหวังพอสมควรนะแล้วก็เขามองว่าฤดูกาลนี้ การเทรดเนี่ยมันน่าหงุดหงิดไหมปล่อยแบรนดอนอินแกรมออกไปเขามองว่าอินแกรมออกไปแล้วไซออนกลับมาเล่นได้ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าหงุดหงิดอะไรมากนักแล้วเขาถามว่ายังคิดถึงเรื่องการเทรดอยู่ไหมเขามองว่าแหมมันก็ไม่ได้คิดถึงอะไรขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าขอแค่ไซออนเนี่ยกลับมาเล่นได้ฟอร์มสม่ำเสมอไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในฟอร์มที่ดีเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบาสของ Pelicans เนี่ยก็ยังมีหวังนะครับและก็เขาถามว่าในอนาคตปี2ปี3ปีเนี่ยยังมีลุ้นได้ไหมเขาก็ตอบว่าตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวเลยลุ้นให้ไซออนไม่มีอาการบาดเจ็บฟิตปังแล้วก็หวังว่าจะได้ draft ดีๆมาสักนิดถ้าอย่างนั้นเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยจะมีลุ้นขึ้นอยู่กับไซออนเลยถ้ายังเจ็บแบบนี้ก็ตัวใครตัวมันแต่ถ้าไม่เจ็บเนี่ยก็ยังพอน่าได้ลุ้นนะครับแล้วเขาถามว่าโค้ชเนี่ยน่าหงุดหงิดไหมเขาบอกว่าไม่นะโค้ชเนี่ยเป็นโค้ชที่ดีปีที่แล้วก็ปล่อยของแต่ปีนี้ผู้เล่นมันเจ็บเยอะมันก็เลยได้แค่นี้แล้วผู้บริหารเนี่ยน่าหงุดหงิดหรือเปล่าเขามองว่าผู้บริหารก็ไม่ใช่ปัญหาเขามองว่าทีมของพวกเขาเนี่ยโชคไม่ดีที่มีอาการบาดเจ็บมากกว่าสุดท้ายเนี่ยรู้สึกแย่กับทีมขนาดไหนเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องคำสาปนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ New Orleans Pelicans เนี่ยมันเหมือนทีมต้องคำสาปเลยทีมผัดกันเจ็บออดออดแอดแอดเดี๋ยวเข่าฉีกเอ็นฉีกคราวนี้อนาคตเนี่ยก็ลุ้นไซออนแหละถ้าไซออนดีทีมก็มีลุ้นถ้าไซออนไม่ปังก็ตัวใครตัวมันนะครับ ทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ Washington Wizards นะครับชนะ 13 แพ้ 51 เขาถามแฟนบาสว่าหงุดหงิดขนาดไหนเขาบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นเพราะรู้ว่าตอนนี้ทีมกำลังสร้างทีมอยู่เป็นทีมที่แท้งอยู่และก็ในปีนี้พวกคุณแพ้เยอะมากคุณผิดหวังหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ไม่ทีมมันเป็นทีมแท้งยังไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแล้วเรื่องการเทรดล่ะหงุดหงิดไหมเขามองว่าเรื่องการเทรดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีดีลไหนที่น่าหงุดหงิดนะมันก็ต้องย้อนไปแบร์รี่บิลนู่นเลยแต่ก็ภาพรวมเนี่ยก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากนักและเหล่าดาวรุ่งเนี่ยมีดาวรุ่งที่คาดหวังได้หรือเปล่าเขามองว่าไม่ว่าจะเป็นอเล็กซาคูริบารีจอร์จบับแคริงตันยังเป็นเด็กที่มีอนาคตกับวอชิงตันวิซาร์ดและเขาถามว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยคาดหวังอะไรบ้างเขามองว่าถ้า draft ปีนี้ได้คูเปอร์แฟกมาทีมก็อาจจะกลับมามีลุ้นหรือว่าได้ตัวท็อปในตลาด draft เนี่ยทีมก็อาจจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็พอจะมีลุ้นได้แล้วเขาถามว่าโค้ชเนี่ยมีส่วนไหมเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยยังไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าต้องดูอนาคตถ้าทีมไปรอบลึกๆแล้วโค้ชยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เนี่ยการเปลี่ยนโค้ชก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และเหล่าผู้บริหารล่ะเป็นปัญหาไหม เขามองว่าตอนนี้มันสภาพทีมเนี่ยมันทำทีมแท้งอยู่ มันก็จะว่าใครไม่ได้นะครับ เขามองว่าภาพรวมสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ทีมก็ลุ้น draft แหละ แล้วก็ลุ้นเหล่าเด็กๆเนี่ยเติบโตขึ้น แล้วก็มาหวังกันอนาคตยาวๆเนี่ยว่าทีมเนี่ยจะไปทิศทางไหน แต่ว่าอย่าลืมนะ ต้องมีปรัชญาสโมสรจะเล่นเกมรับเกมรุกเกม press อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีทิศทางของทีมด้วย อีกจุดหนึ่งที่วิสาต้องตามหาต่อ คือทิศทางของทีมในอนาคตนะครับ
ใต้แป้น Story